การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สิบ สิงหาคม ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรม เพื่อขอรับการสนับสนุนเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สอง ประเภทผู้รับทุนเดิม เพื่อขยายผลต่อยอดหรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่โครงการหรือกิจกรรม ที่เคยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวงเงินงบประมาณ สามสิบ ล้านบาท โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตสื่อ บ่มเพาะ กองทุนสื่อเปิดเวทีสำหรับนักสร้างสรรค์จากโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตสื่อ เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อ หรือผู้ผลิตสื่อให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีองค์ความรู้ในการผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสริมสร้างจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ มีสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์จำนวน ห้า ภูมิภาค สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนสื่อร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหอภาพยนตร์องค์การมหาชน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลผลงานประสบการณ์ และความรู้ด้านสื่อภาพยนตร์ และสื่ออื่นใดที่มีลักษณะใกล้เคียงร่วมกัน และเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวทีเสวนาวิชาการออนไลน์ สื่อมวลชนไทยในกระแสความเปลี่ยนแปลง บทบาทและความท้าทาย เพื่อผนึกพลังทั้งภาควิชาการและสื่อมืออาชีพ ร่วมหาทางรอดให้สื่อ ปาฐกถาพิเศษโดยพระไพศาลวิสาโล อนาคตของสื่อมวลชนในกระแสของความเปลี่ยนแปลง กิจกรรมเสวนาวิชาการออนไลน์ ได้เปิดระดมความคิดเห็นให้ผู้เข้าร่วมเสวนาครั้งนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สาม ประเด็นหลักดังนี้ หนึ่ง บทบาทของสื่อมวลชนไทยในยุคปัจจุบัน สอง ความท้าทายต่อสถานการณ์ต่างๆ ที่สื่อมวลชนต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ สาม ร่วมกันนำเสนอแนวทางข้อชี้แนะในการปรับตัวของสื่อเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่ท้าทายในปัจจุบัน ซึ่งภายในงานมีนักวิชาการด้านนิเทศศาสตร์ สื่อสารมวลชน ร่วมระดมความคิดเห็น สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อร่วมกันดำเนินงานในการส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสพท.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะหลักที่สำคัญและจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาทิ ทักษะการคิด ทักษะการสื่อสาร การรู้เท่าทันสื่อ และความเป็นพลเมืองดี ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประกาศผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มีผลคะแนนอยู่ในระดับ เอ ด้วยคะแนน เก้าสิบสามจุดศูนย์ห้า จาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นำเสนอรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต่อที่ประชุมวุฒิสภา และที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยเฉพาะประเด็นการส่งเสริมการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังข่าวปลอม ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมถึงการผลิตสื่อเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม